สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับตงฟางซินแซนางพญาโหงวเฮ้งจากแฟนเพจเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้งนะคะ แฟนเพจนี้ให้ความรู้เรื่องโหงวเฮ้งเยอะมากๆ คราวนี้มีคนถามว่าซินแซโหงวเฮ้งนมแบบใดนะคะ จะได้ผัวเด็กหรือว่าจะได้กินยาอายุวัฒนะและเป็นอมตะนะคะจากโหงวเฮ้งมีคำตอบนะคะการที่เราจะดูนมนะคะว่านมแบบใดที่เรียกว่าเล็กหรือเรียกว่าใหญ่นะคะ ก็คือฝ่ามือของเราเองนะคะ นมที่ใหญ่กว่าฝ่ามือของเรากุมมือเนี่ยนะคะเรียกว่านมใหญ่เนาะแต่ถ้านมที่เล็กกว่าฝ่ามือกุมนะคะเราเรียกว่านมเล็กนะคะนมเล็กกว่าฝ่ามือเรานั่นเองเขาบอกว่าลักษณะนมเล็กเนี่ยจะเป็นคนที่ง่ายๆสบายๆหรือทำอะไรก็ชิวชี่ชิวชี่นะคะก็คือเป็นคนที่ไม่คิดมากแล้วก็อยู่ด้วยมักจะมีความสุขแล้วคนชอบสร้างอารมณ์ขันนะคะดังนั้นนะคะผู้หญิงที่นะคะผู้หญิงที่นมเล็กก็คือขนาดนมเล็กกว่าฝ่ามือเนี่ยก็จะมีลักษณะนะคะความชิลๆความสบายๆหรือบางครั้งไม่ค่อยเจ้าระเบียบมากนะคะเนื่องจากฮอร์โมนเพศหญิงอาจจะน้อยกว่าคนที่หน้าอกปกติหรือหน้าอกใหญ่นะคะดังนั้นจะเป็นคนที่สบายๆมีลักษณะของความเป็นเพื่อนได้ดีแล้วก็เข้าอกเข้าใจคนรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะมีการวางชีวิตที่เรียบง่ายนะคะและคนหน้าอกเล็กเนี่ยจะเป็นคนที่ใจถึงถึงไหนถึงกันนะคะมีความเป็นเพื่อนเฮฮาปาร์ตี้ได้ดีดังนั้นนะคะวาสนาหรือชะตาของผู้หญิงที่นมเล็กก็คือเล็กกว่าฝ่ามือนะคะมีโอกาสที่จะได้ผัวเด็กหรือได้เพื่อนนะคะเป็นผัวหรือได้คนที่รุ่นราวคราวเดียวกันเป็นคู่ครองนั่นเองแต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่เข้าใจคนก็มีโอกาสที่จะได้เยาวรุ่นอายุน้อยๆเป็นผัวนั่นเองค่ะดังนั้นสรุปนะคะคนนมเล็กมีโอกาสได้ผัวเด็กกินผัวเด็กเป็นอมตะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ